Yeah, okay. What's up? I've been on a paper chase for months. I've been on a marathon for months. All in all, I can't just get enough, I know. What's up? I've been on a paper chase for months. I've been on a marathon for months. All in all, I can't just get enough, I know. Euro step to the money, that's a lay-lay. Take advantage of my time to get a payday. I've been to myself, I've been out the way. If I'm not with the kids, it's me and Tay Tay. Spend a bag, get a bag, that's the routine.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกันเข้าสู่ AEY Auto Import กันนะครับ วันนี้อ้นเปลี่ยนแนวมารีวิวรถป้ายแดงกันบ้างนะครับ คันที่เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เลยสดๆ ใหม่ๆ กับเจ้า Porsche Panamera ตัว 4e Hybrid และเป็นรุ่น Executive ซะด้วยนะฮะ ที่สำคัญคันนี้ออปชั่นถือว่าทะลักกันเลยทีเดียว เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะฮะ ว่าชั่วโมงนี้ถ้ามองหาเจ้า Panamera โดยเฉพาะรุ่น Executive และเป็นสีเคยอน ภายในเบาะสีแดงบอกได้เลยครับ รอรถกันนานมากๆนะครับ กว่าเราจะได้เข้ามาสักหนึ่งคันนะครับ ระยะเวลาเนี่ยมากกว่า 6-8 เดือนกันเลยทีเดียว คันนี้ถือว่าฮอตที่สุดเลยนะตอนนี้นะครับ ใครกำลังมองหาอยู่นะครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดกันให้จบไลฟ์เลย เพราะเดี๋ยวอ้นจะแจงรายละเอียดของออปชันคันนี้แบบจุๆกันเลยทีเดียวนะครับ เริ่มต้นอันดับแรกก่อนนะครับ สิ่งที่ต้องรู้เลยกับเจ้าเครื่องยนต์ของคันนี้นะครับ มาด้วยเครื่องยนต์นะครับเบนซินไฮบริดนะครับ V6 นะครับ 2,900 ซีซีนะครับ แรงม้ารีดกันมาได้อยู่ที่ 462 แรงม้า เป็นแรงม้ารวมมอเตอร์นะครับ และคันนี้ถ้าเซตในโหมดของตัว Sport Chrono นะครับ สามารถทำความเร็ว 0 ถึง 100 ดีกันสุดๆ อยู่ที่ 4.5 วินาทีนะครับ และ top speed นะครับ Panamera ถือว่าดีมากๆเลย 280 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ สเปคแบบนี้แล้วใครที่เป็นสายชอบรถแรงๆนะครับ ดูกันให้ลึกๆเลยนะครับ เอาละฮะ ไล่กันมาเรื่องของออปชั่นครับ เห็นสีนะฮะ จะเป็นสีอะไรไปไม่ได้นะครับ สียอดฮิตของ Porsche นะตอนนี้ก็คือเคยอนนั่นเอง คันนี้ได้สีเคยอนนะครับ ไฟหน้าได้ไฟหน้าแบบ LED Matrix มานะครับ ตัวนี้อย่างที่เมื่อวานอ้นแจ้งไปแล้วนะครับ LED Matrix วิธีดูก็คือตัว LED หลอดเนี่ยมันจะยื่นออกมาแบบนี้แบบนี้ แล้วก็ตัวโปรเจคเตอร์ตรงกลางเนี่ยจะเป็นเหลี่ยมวงรีนะครับ และคันนี้ได้ชุดแต่งนะครับ Sport Design Package รอบคันนะครับ มาด้วยตัวสี Black High Gloss นะครับใน grille ต่างๆ ด้วย อันนี้ก็คือเป็น config เพิ่มนะครับ นอกจากนั้นคันนี้ยังได้กล้องนะครับ Surround View บวก Parking Assist ก็คือกล้อง 360 องศานั่นเองนะครับ อยู่ตรงนี้นะ ถัดมาครับล้อนะ เป็น 21 นิ้ว นะครับลาย Executive นะครับ Panamera Executive นะครับ 21 นิ้วนะครับ พร้อมด้วยสีตรงนี้เป็น Black High Gloss นะครับ เป็นสีดำเงา อันนี้คือ config เพิ่มนะครับ ถัดมาครับหูกระจกนะครับ mirror นะครับ side mirror ตรงนี้ config มาเพิ่มเป็นสีดำเงานะครับ สวยมาก ๆ เลยนะครับ หลังคาเป็น panoramic glass roof นะครับ เป็นหลังคาแก้ว ข้อดีของ Panamera คือสามารถเปิดหลังคาได้ไม่เหมือน Cayenne นะครับ คือสามารถเปิดหลังคาเซตด้านหน้าได้นะครับ แล้วก็ประตูเป็น ประตูดูดนะครับนี่ฮะ ประตูดูดนะครับ soft close นะครับ กุญแจนะครับเป็น entry นะครับ Porsche entry and go นะครับ ก็คือเป็น keyless นั่นเองนะนี่ฮะโลโก้ Executive นะครับ อยู่ตรงนี้แล้วในโลโก้ Executive เนี่ยมีนัยยะความหมายคือ ตัวรถจะยาวกว่ารุ่นปกติ 150 มิลลิเมตร และฐาน wheelbase ของฐานล้อนะครับ ก็จะกว้างกว่ารุ่นปกติ 150 มิลลิเมตรเช่นเดียวกัน ดังนั้นใครที่ชอบ Panamera และนั่งสบาย คันนี้ถือว่าตอบโจทย์มาก ๆ นะครับ ตามกันมาครับไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้ายแบบ smoke นะครับ นะ ปลายท่อนะครับ ปลายท่อออกคู่สีดำอันนี้ config เพิ่มนะ แล้วก็ในชุดของ Sport Design Package เนี่ยก็จะได้กันชนชิ้นหลังนะครับ เป็นแบบนี้พร้อมด้วย diffuser ด้านหลังนะครับ เป็นสีดำเงา นี่อยู่ตรงนี้ นะ เอาละฮะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันภายในเพิ่มเติมกันนะครับ ตามกันมาเลยนะครับ ผมเปิดประตูให้ดูก่อนนะครับ ภายในเป็นสี two-tone นะครับ สีดำและแดงนะครับ เครื่องเสียงคันนี้ถือว่าจัดเต็มนะครับ มาด้วยเครื่องเสียง Burmester โอ้โห ตัวท็อปสุดของ Porsche เลยนะครับ และก็เบาะนะครับ เบาะ 14 ทิศทางนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ พวงมาลัยตัวนี้ได้พวงมาลัยตัว GT นะครับ GT Wheel นะครับ เป็น Sport Steering GT Wheel นะครับ อันนี้ config มาเพิ่ม และยังมี Head Up Display นะครับ เป็นตัวแสดงข้อมูลขึ้นกระจกหน้ารถนะครับ อยู่ตรงนี้นะ โลโก้หัวหมอนนะครับ ไปให้สุดทางนะครับ สแตมป์โลโก้หัวหมอนมาด้วย เอาละครับ เดี๋ยวเชิญตากล้องไปทางด้านซ้ายมือนะครับ เราไล่ออปชันกันเพิ่มเลยนะ คันนี้ถือว่า ออปชันมาแบบสุดๆ จัดเต็มกันเลยทีเดียวนะ เข้ามานี่นะ แล้วก็ในตัวนี้นะครับ มาที่หัวเกียร์เลยก็ได้นะครับ หัวเกียร์เป็นแบบ Executive Design นะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ในนาฬิกา Sport Chrono Clock เนี่ย เห็นไหมตรงนี้มันจะมีคำว่า Porsche Design นะครับ เป็นนาฬิกาของเคยเห็นแบรนด์ที่ Porsche เขาทำ Accessory พวกนาฬิกาข้อมือ พวกเสื้อ Accessory ต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น license ของ Porsche Design Shop นั่นเองนะครับ ก็มาอยู่ในเจ้า Panamera คันนี้เช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาเรามาไล่ดูออปชันของตัวรถกันบ้างนะครับ คันนี้อย่างที่แจ้งมาแล้วนะครับ จะมีระบบ Sport Exhaust นะครับ ก็คือปรับเสียงท่อได้นะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็มาดูในเรื่องของ Assistant ก็คือระบบช่วยเหลือต่างๆเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ มี Lane Keep มารักษาเลนนะครับ แล้วก็ Lane Change ก็คือตัวเตือนออกนอกเลนหรือว่าเป็นblind spot นั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของเบาะนะครับ จะมีออปชันอยู่2ออปชันนะครับ ก็คือเบาะลมร้อนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เบาะลมเย็นอยู่ตรงนี้ฮะนะฮะ อันนี้มี2ออปชันนะครับ แล้วก็ยังมีความสะดวกสบายเพิ่มเติมนะครับ มาข้างในได้เลยนะ ตรงที่เท้าแขน เห็นไหมอันนี้ก็มีโลโก้ Porsche เช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาครับ นี่เลยที่ชาร์จโทรศัพท์เป็น Wireless Charger นะครับ อันนี้คือ config เพิ่มเติมนะครับ ไม่ได้เป็น Standard มานะครับคำว่า config เพิ่มเติมคือจ่ายเงินเพิ่มนั่นเองสำหรับใครที่ยังไม่เคยมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการ config รถในตระกูล Porsche Lamborghini Ferrari Bentley อะไรพวกนี้นะครับ ก็คือเวลาเราซื้อเนี่ย เราแต่ละออปชันที่อ้นกล่าวมาแล้วเนี่ย คือจ่ายเงินเพิ่มทั้งหมดเลย เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูเบาะนั่งด้านหลังกันนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาดูกันนะ พอเปิดมาอันดับแรกเลยประตูนะครับ คันนี้ได้ Electric Sunblind ก็คือเป็นม่านไฟฟ้า นั่นเอง นะครับ ตรงนี้เป็นออปชันซื้อเพิ่มนะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับ อย่างที่แจ้งมาแล้วนะครับว่าใน Executive นะครับจะได้ความยาวเพิ่ม ความยาวของตัวรถเพิ่มขึ้น 150 มิลลิเมตรก็ส่งผลทำให้ เรานั่งด้านหลังเนี่ย คือสะดวกสบายมากขึ้นระยะ legroom เนี่ยของหัวเข่าเนี่ยก็คือกว้างมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วของด้านหลังอยู่ตรงนี้นะครับ ของด้านหน้าเขาก็มี 2 อัน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Digital Air 4 Zone นะครับ ควบคุมอะไรได้บ้างนะครับ นี่เลยนะครับ ช่อง Air Duct ต่างๆ แล้วก็ ตัวนี้ เปิดม่านหลังนะครับ ได้จากด้านหลังเลยนะครับ แล้วก็ยังมีม่านอีกตรงนะฮะ ม่านตรงนี้ นี่ กันแสงอยู่ตรงนี้ฮะ อยู่ด้านหลังนี่ ขึ้นลงได้นะ แล้วก็เบาะคู่หลังนะครับ ได้เป็นเบาะอุ่นด้วยนะครับ สามารถเลือกฟังก์ชันจากตรงนี้ได้นะครับ ในเรื่องของด้านหลังเนี่ยสามารถคุมอะไรได้บ้าง มีเรื่องของมีเดีย ถ้าเราต้องการฟังเพลงอะไรแล้วแต่นะฮะ สามารถเลือกจากด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ควบคุมแอร์นะครับ Navigator นะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับ ตรงนี้นะ เห็นไหมเบาะหลังเนี่ยเขาจะมีปุ่มให้ปรับด้วย นะครับ ปรับรองน่องของตัวเบาะได้นะครับ คือปุ่มนี้ นี่ปรับรองน่อง นะครับ แล้วก็จะมีปรับ lumbar นะครับ อยู่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้คือปรับเอน นะครับ นี่เดี๋ยวอ้นให้ดูอย่างนี้ก็ได้ครับ เวลาปรับเอนแล้วเป็นอย่างไร นี่ขึ้นมาประมาณนี้ นะฮะ ถอยลงไปประมาณนี้ ผมว่าดีเลยนะ ในรุ่นของ Executive นะ โอ้ ลงได้ลึกเหมือนกันนะครับ ถือว่าเยี่ยมเลยนะ แล้วก็มี เท้าแขนตรงนี้เพิ่มนี่มีโลโก้ด้วยนะครับ คันนี้เนี่ยบอกเลยว่า ออปชั่นแน่นจริงๆนะครับ เพราะว่าเลือกตัวโลโก้เนี่ยมาทุกหัวหมอนเลยแม้กระทั่งที่วางแขนของตัวด้านหลังนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาก็จะสามารถเก็บของเพิ่มเติมได้นะครับ เอาละฮะ เดี๋ยว อ้นพาดูช่องเก็บของด้านหลังนิดนึง เพราะว่ารีวิวแต่ละครั้งเนี่ย ไม่ค่อยได้ให้เห็นเลยนะฮะว่าช่องเก็บของด้านหลังเนี่ยพื้นที่เขาประมาณไหนนะครับ ใน โฉมนี้ที่เปิดนะครับจะอยู่ตรงนี้แล้ว นะครับ แล้วก็จะมีตัวปิด สัมภาระด้านหลังอยู่ตรงนี้ ตัวนี้เนี่ยมาด้วยตัว wall charge นะครับจากโรงงานนะครับ แล้วก็อันนี้ฮะชุด wall charge อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็หยุด เปิดขึ้นมาเนี่ยตรงนี้มีอะไรก็จะเป็นพวกแบบบล็อกนะครับ พวก ตะขอเกี่ยวนะครับ แล้วก็จะเป็นสายพวกของตัวไฮบริดส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ตัวไฟ triangle เนาะเวลาฉุกเฉินนะครับก็ตรงนี้เอาออกมากางนะครับ โอเคนะประมาณนี้ อ่ะ ปิด option ตรงนี้ถือว่าเป็น option นะ สวิตช์ปิดและเปิด และสวิตช์ปิดพร้อมล็อกคือในบางคันจะมีแค่สวิตช์เดียวนะครับแต่อันนี้มี2สวิตช์คือจ่ายตังค์เพิ่ม นะครับทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะฮะสำหรับการเลือกซื้อรถพอร์ชนะครับ option ต่างกันราคารถต่างกันแน่นอนและที่สำคัญนี่ฮะดูไฟท้าย เป็นเส้น LED ยาวแบบนี้เลยอันนี้คือจุดขายของเขาเลยนะฮะกับพอร์ชตั้งแต่โฉมปี 2018 ขึ้นมานะครับก็จะเป็นไฟยาวแบบนี้เลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปจบกันด้านหน้าครับมาดูกันว่าตรงนี้ในรายละเอียดเนี่ย ถ้าสนใจจริงๆเนี่ยข้อมูลมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ ก็บอกก่อนเลยนะฮะคันนี้เนี่ยยังไม่มีเจ้าของนะครับรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานแล้วก็อ้นก็ทำการรีวิวให้วันนี้แบบละเอียดเลยนะครับ ตอนนี้ใครสนใจนะฮะก็โทรฮอตไลน์เข้ามาได้เลยนะครับกับเบอร์ 02 587 4666 และเบอร์ 086 668 1999 ฮอตไลน์2เบอร์นี้นะครับส่วนรูปรายละเอียดนะครับทักไลน์นะครับ @AEY Auto ครับช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวให้ทุกท่านนะฮะพาชม เดี๋ยวให้น้องๆพาชมรถกันอีกรอบหนึ่งและอ้นขออนุญาตตอบไลน์กันนิดหนึ่งนะครับเชิญชมครับ มีใครเข้ามาบ้างครับ คุณปิตินะครับสวัสดีครับคุณต้นนะฮะสวัสดีครับพี่ต้นนี่เจอกันเมื่อวานแล้วนะฮะวันนี้เจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ คุณปียานุชนะครับสวัสดีครับคุณแตงกวาสวัสดีครับ คุณวิมลฉัตรนะครับสวัสดีครับสวยมากเลยค่ะคุณสำเริงทวีสุขนะครับสวยมากสวยงามมากครับ คุณพิชมนนะครับสง่างามใช่เลยฮะคันนี้คือหรูแรงและก็แบบ คือครบนะฮะคันเดียวนะครับสี่ที่นั่งคุณเชษฐ์นะฮะสวัสดีครับคุณอัญชลีสวัสดีครับ นะฮะสวยอีกแล้ว ผมบอกเลยนะฮะพานาเมล่าเนี่ยเข้ามาเท่าไหร่ก็หมดนะ ในบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเอ้ยไฟ LED Matrix เนี่ยมันแตกต่างจากไม่ LED แบบไหนก็คือ LED Matrix เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความสว่างนะครับให้กับ เส้นทางเนี่ยมากกว่าตัว PDLS Plus นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันเรื่องของการปรับแสงอัตโนมัติ นะครับตรงนี้คือเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับเอาละฮะช่วงท้ายนี้นะฮะก็โอ้นะฮะขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้ากับ AEY Auto Import ฝากติดตามกันด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะทุกช่องทางการสื่อสารนะครับวันนี้ bye bye ครับ
Yeah, okay. What's up? I've been on a paper chase for months. I've been on a marathon for months. All I know, I can't just get enough. I know. Euro step to the money, that's a lay-lay. Take advantage of my time to get a payday. I've been to myself, I've been out the way. If I'm not with the kids, it's me and Tay Tay. Spend a bag, get a bag, that's the routine. I go north, cross the border like some poutine. Growing up, I had hoop dreams, still be on the hoop scene. But I turn hoop dreams to boob dreams. And look, we made it. Still do more numbers than the ones who got famous. Hear what I'm saying? I could take it, cookie cutter system and go bust it down and bake it. Okay. What's up? I've been on a paper chase for months. I've been on a marathon for months. All in all, I can't just get enough. I know. What's up? I've been on a paper chase for months. I've been on a marathon for months. All in all, I can't just get enough. I know.